เสียงซุบซิบนินทาจากคนที่ ไม่ชอบคุณหรือเข้าขั้นเกลียดคุณ คนที่คุณรู้ว่าเป็นศัตรูของคุณอะเสียงที่มันซุบซิบนินทาจากเขาคืออะไรนะคะ สามใบนี้ที่ออกมานะ พระนางเบญจกัลยาณีค่ะ พระแม่โพสพ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ การที่คนเราคนคนหนึ่งจะนินทาใครได้อะแปลว่าคนคนนั้นจะต้องเหนือกว่าถูกต้องไหมไม่งั้นเขาจะไม่อิจฉา และไม่งั้นเขาจะไม่นินทา สิ่งที่เขาพูดถึงคุณอะเขามองว่าคุณค่อนข้างมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด คือเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีทรัพย์สินมีเงินทอง อยู่ดีกินดีมีความสุขเนี่ยสองใบนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกเหมือนกันเลย อยู่ดีกินดีมีความสุข หมูเนี่ยคือคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครมองว่าซื่อๆก็ได้นะ เขาเป็นคนที่เป็นศัตรูใช่ไหมอาจจะมองคุณซื่อ ซื่อจนซื่อบื้อในสายตาของเขาอะนะ ในความคิดของเขาทำอะไรก็ให้ทำอะไรแบบนี้แต่จริงๆไม่ใช่ คุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองทุกๆด้าน ด้านความเป็นอยู่ ด้านการกินการอยู่ การเงินการทองนะคะ สามารถพักผ่อนได้ ไม่ต้องแบบว่าวันหยุดฉันต้องไปหาทำงานเพิ่มเติมอะไรเงี้ย คุณสามารถดำเนินชีวิตได้ดี คนที่เขาพูดถึงคุณนั้นแปลว่าคุณมาเหนือกว่าเขาแล้ว คุณเหนือกว่าเขาจริงๆนะ เขาถึงได้อิจฉาคุณไง คุณไม่ได้ซื่อนะ เพราะถ้าเกิดคุณซื่อคุณจะไม่สามารถจัดการปัญหารอบตัวของคุณได้ แล้วคุณจะสามารถหยุดพักผ่อนหรือทำอะไรด้วยตัวคุณเองเลย คำนินทามันเป็นเพียงคำพูดที่ทำให้ใครก็ได้เกิดความเสียหาย ซึ่งสุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นก็ทำไม่ได้เหมือนที่คุณเป็นนะคะ